สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาอัปเดตดวงความรักของคนโสดนะคะ ว่าตอนนี้มีใครเข้ามาสนใจคุณหรือเปล่า หรือคนที่คุณดูๆอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ ระหว่างคุณกับคนที่คุณลุ้นอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว้าว ใบแรก The High Priestess สวยเชียว The Lover Queen of Cups โอ้โห ดีหมดเลย ไหนดูซิ ใบสุดท้ายจะเป็นไง สามดาบ อืม สวยจัง พลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปเป็นแรนดอมนี้นะคะ คุณน่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีหัวครีเอท คือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ออกแนวติสต์ๆหน่อย อารมณ์แบบ อ่า ไม่ บางทีก็ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยอ่ะ คืออยากทำอะไรก็ทำตาม ตามใจฉัน ไม่ค่อยชอบอยู่ในกฎระเบียบสักเท่าไหร่นักนะคะ เป็นคนที่เก่ง ถ้าได้ทำงานที่เกี่ยวกับการออกแบบ หรือเป็นครีเอทีฟ ใดๆก็ตามอ่ะ คุณจะทำได้ดีทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดจะให้คิดเรื่องงานหรืออะไรก็ตามอ่ะ สมองคุณจะไบรท์มากในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนน่ะนะคะ เหมือนกับมันมีสภาวะที่มันนิ่งสงบไม่วุ่นวาย แล้วไอเดียคุณจะออกมาในช่วงเวลานั้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ย เขาคิดว่าคุณน่ะเข้าถึงยาก เขาไม่รู้ว่าคุณน่ะคิดและรู้สึกยังไงนะคะ คุณดูลึกลับ แต่ไอ้ความลึกลับของคุณเนี่ย มัน มันเป็นเสน่ห์นะคะ มันเป็นเสน่ห์ดึงดูดใครหลายๆคนทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะ มีลางสังหรณ์ มีเซนส์แรงนะคะ คุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่คิดมากสักหน่อยนะคะ ไม่หน่อยอ่ะ ค่อนข้างจะคิดมากทีเดียว เห็นแบบเงียบๆอย่างนี้เหอะ ยิ้มๆอย่างนี้เถอะ แต่คุณก็มีเรื่องที่จะต้องให้คิด คิดมากบางครั้งถึงขนาดปวดหัว ปวดหัวเลยอ่ะ นอนไม่ได้นะคะ แต่ แต่ตอนนี้เนี่ย เหมือนโชคชะตา เหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันหมุนเวียนเปลี่ยนไป ทำให้คุณเนี่ย มีความคิดที่ชัดเจนในตัวเอง ไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยทุกข์ใจแล้ว เพราะความที่คุณเคยคิดมาก คิดเยอะสับสนกับหลายๆเรื่องอะ ทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ย คุณ คุณคิดได้แล้ว คุณ คุณรู้แล้วว่า คุณควรจะจัดการกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตยังไง คุณคิดแค่ว่าคุณยึดถึงความถูกต้องเท่านั้น คุณ คุณจะไม่อยากเป็นคนที่คิดมากอีกแล้วนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเนี่ย จริงๆคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มากด้วยอ่ะ เป็นคนที่สวย เป็นคนที่หล่อ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็ตาม หรือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตาม แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนที่อ่อนหวาน นุ่มนวล มีนิสัยใจคอน่ารัก พูดจาดี พูดจาน่าฟัง กิริยาอ่อนโยน ถ้าคุณมีแฟนเนี่ย คุณน่ะจะติดแฟนมากๆเลย คุณจะแสดงออกซึ่งความรักกับเขา คือฉันรักคุณน่ะ อยากกอดคุณ ฉันชอบคุณ ดีใจที่ได้เห็นคุณในทุกๆครั้ง อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่ติดแฟนมากนะ ในอดีตคุณ คุณเป็นคนที่รัก รักคนแบบรักจริงใจ รักแล้วทุ่มเท รักแล้วไม่เผื่อใจเลย เป็นคนที่แบบรักเขาแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยซ้ำ คิดดีกับเขาตลอดนะคะ แต่มันก็เกิดปัญหา ด้วยความที่ใจดีของคุณน่ะ มันทำให้อาจจะไปพบไปเจอคนที่แบบ เขายังไม่พร้อมจะจริงจัง เขาชอบคุณก็จริง แต่เขาก็ยังไม่คิดว่าจะต้องผูกพันมั่นหมายหรือจริงจังเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนั้น เขาคิดแค่ว่า เออ รักกันวันนี้ชอบกันวันนี้ก็ ก็เพียงพอแล้ว ยังไม่ได้คิดไปไกลถึงอนาคต มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสับสนน่ะ จะเอายังไง หาทางออกไม่ได้เลยอะ คิดมาก คิดแต่เรื่องของเขาอะ คุณไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะคะ เพราะเขาอะเป็นคนที่เหมือนกับเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฉยๆ บทจะรักก็ ก็ปรี่เข้ามาหาคุณ ก็แสดงออกซึ่งความรักเต็มที่ บทจะเงียบหายก็หายไป อืม รับปากรับคำอะไรก็ทำไม่ค่อยได้ มันทำให้คุณนอย ทำให้คุณเสียใจและคิดมาก จนคุณน่ะ move on เลย ไม่เอาแล้ว ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วอะ ไม่อยากมานั่งรอหรือนั่งทน หรือมานั่งคิดว่าเขาอะจะจริงจังกับเราไหม ไม่เอาแล้วความรักแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่ง เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้เยอะด้วย เขาชอบให้คุณเอาอกเอาใจเขานะ เขาชอบให้คุณแบบพูดจาดีกับเขา และเขาก็เป็นคนที่ไม่ยอม ไม่ยอมลงให้กับใครเลยอะ แม้กระทั่งคุณเนี่ย บางครั้งมี มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ก็จะต้องเถียงกันน่ะ ต้องพูดคุยกันเถียงเพื่อจะเอาถูกเพื่อจะเอาผิด จะดูว่าความคิดเห็นของใครอะ มัน มันถูกกว่ากัน อาจจะบอกว่า เออ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาปรับความเข้าใจกัน เรามาเคลียร์กันซิในปัญหาในความสัมพันธ์ พูดเหมือนจะดีนะ มาปรับความเข้าใจมาเคลียร์ แต่พอพูดไปจริงๆปุ๊บ มันกลายเป็นว่า ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรอะ เหมือน เหมือนกับการงัดเหตุผลของแต่ละฝ่ายขึ้นมา ว่าใครถูกมากกว่ากัน อยากเป็นผู้ชนะ ถามว่าตัวคุณเองมีอีโก้ไหม คุณก็มีนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรอะ ถ้าจะไปต่อกันไม่ได้ หรือมันต้องมีปัญหาคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย มันทำให้คุณไม่มีความสุขอะ คุณไม่เอาแล้ว คุณก็เดินออกมาดีกว่า คุณคิดว่าคุณอยู่แบบสวยๆได้ ชิลๆได้ ไม่เห็นต้องกังวลเลย ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เงินทองก็มี เออ หน้าที่การงานก็มี ฉันเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง ไม่ได้แคร์ ไม่ได้คิด ไม่ได้สนใจเขา คุณก็จบกับความรักในอดีต คุณก็เป็นโสดมา แต่ถามว่าคุณเครียดไหม เครียดนะ คิดมาก พอคุณจะเริ่มมีความรักอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงว่าคุณอยากจะมีความรักอีกนั่นแหละ อยากพบเจอรักที่ดีๆ แต่ปัญหาในอดีตมันทำให้คุณคิดมาก แล้วบางครั้งก็แบบนอนไม่หลับ คิดเยอะ ด้วยความที่คิดเยอะเกินไปอะ กลัว กลัว กลัวแบบจะเจอคนที่มันไม่โอเคอะ คุณต้องการความรักที่มันจริงจัง ชัดเจน จับต้องได้ แล้วก็ต้องการคนที่รักคุณจริงๆ เหมือนที่คุณรักเขาอะ คุณต้องการคนที่เป็นคู่ของคุณเท่านั้นน่ะ คุณก็อยากเริ่มต้นใหม่นะ อยากเริ่มต้นแบบดีๆ อยากเริ่มต้นแบบ อ่า จริงจังและชัดเจน พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน คุณต้องการคนรักแบบนี้เท่านั้นนะคะ คุณต้องการคู่แท้ของคุณเลย ปรากฏว่าเจ้าคนเก่าอะ คนที่ชอบงัดกับคุณน่ะ คนที่ชอบเอาชนะคะคาน คนที่ชอบมีอีโก้อะ เขาอะรักคุณนะ เขากำลังหาวิธีการที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากกลับมาคืนดีกับคุณ เพราะคุณน่ะ ดูแล้วแบบไม่ได้ทุกข์ใจเรื่องเขาเลยอะ คุณ move on จากเขาได้ง่ายๆ แล้วคุณก็ทำตัวแบบโสดสวยและรวยมากนะคะ หรือเป็นคนที่หล่อเท่ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นได้ทั้งสองเพศนะคะ มันไม่มีเพศหรอก เอาเป็นว่าคุณก็หันกลับมาดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุข ไม่ได้แคร์ใคร อยู่ได้ แฮปปี้ หลั่นล้า เออ มันทำให้คนเก่าของคุณเนี่ย คิดหนักแล้ว อยากจะกลับมาคืนดีอะ จะทำยังไง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วอะ เขารู้สึกว่ามันเป็นงานยากแล้วทีนี้ เขาอะเดาใจคุณไม่ออกเลยอะ ว่าคุณน่ะคิดยังไง คุณมีใครอยู่หรือเปล่า คุณดูแบบมีเสน่ห์เย้ายวนใจเหลือเกินในช่วงเวลานี้ ตั้งแต่จบกันมานี่แบบ คุณดูดีขึ้นเรื่อยๆอะ จนเขาต้องไปค้นคว้าหาวิธีการในการง้อแฟนอะ แล้วอยากทำให้สำเร็จด้วย เขาอาจจะไปดูไลฟ์โค้ช อาจจะไปดู เอ่อ search Google หาข้อมูลเกี่ยวกับ อ่า วิธีการทำให้แฟนกลับมาคืนดีหรืออะไรแบบเนี้ย ดู ดูเขาตั้งใจมากเลยนะ เขาอยากจะชนะใจคุณน่ะ เขาตามส่องตามดูคุณอยู่ตลอดเลยนะคะเนี่ย ในกรณีของคนที่ไม่ ไม่มีคนเก่า ไม่มีอดีต ไม่มีใครเลยนะคะ จะมีคนรัก คนที่เป็นคู่ของคุณ คนที่เป็นคู่แท้ คนที่เป็นพรหมลิขิตของคุณ เข้ามาในชีวิตคุณนะ เขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณทำตัวสดใสน่ารักมีความสุขอะ ไม่เหงาไม่เศร้าไม่เครียดอย่างเงี้ย คือคุณตื่นรู้แล้วอะ ทำตัวเองให้สมดุล ทำตัวเองให้เป็นคนที่มีความสุขไม่คิดมากกับทุกเรื่อง ถ้าเล่นโซเชียลคุณก็อาจจะโพสต์แต่รูปสวยๆ โพสต์แต่สิ่งดีๆนะคะ เขาก็จะตามส่องตามดูคุณตลอดเลยนะคะเนี่ย คนคนนี้เนี่ยเขารู้ว่าคุณน่ะไม่ธรรมดาในชีวิตเขา เขาเห็นคุณ เขาก็รู้สึกหลงไหลพิศวาสตามส่องตามดูคุณไม่เลิกเลยอะ เขาอยากจะเข้ามาจีบคุณน่ะ เขาจริงจังมากนะ เขาคิดว่าคุณคือคู่แท้ของเขาเลยแหละ คือคนที่สวรรค์จัดสรรมาให้กับเขาเลยแหละ ไพ่ก็แนะนำว่าคุณก็ต้องเป็นคนที่รักตัวเองนะ เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ทำตัวเองให้ดี คิดดี คิดบวก แล้วก็ไม่งอแง ไม่ขี้ใจน้อย ไม่เป็นคนขี้หึงขี้หวง ไม่เป็นคนคิดมากนะคะ เพราะปัญหามันอยู่ตรงนั้นน่ะ ใน ในอดีตคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ เลยทำให้แบบ พลาดโอกาสการเจอคนรักที่ดีๆ เพราะคุณมาเติมเต็มตัวเองได้ คุณทำตัวเองให้มีความสุข ไม่ต้องพึ่งพาพลังงาน ความรักจากใคร ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม เท่านั้นแหละ คุณจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาหลงรักคุณ เข้ามาชื่นชมคุณ เข้ามาหลงเสน่ห์คุณมากมายนะคะ ในกรณีของคนที่มีอดีต มีคนเก่า แล้วเคยเจ็บปวดกันมาเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณน่ะ โปรเทคตัวเองเต็มที่ ไม่อยากให้ตัวเองเจ็บปวดเสียใจอีกแล้วนะคะ คุณคิดเยอะ คิดมาก แล้วคุณก็แบบปรับจูนตัวเองอะ ให้ตัวเองอะมีความสุข ไม่ต้อง ไม่ต้องง้อใคร จะมีแฟนไม่มีแฟน ฉันก็อยู่ได้ ฉันก็แฮปปี้ คุณไปดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ดูแลรูปร่างหน้าตา คุณ คุณเห็นตัวเองดูดี คุณก็มีความสุขแล้วอะ คุณไม่สนใจกับเรื่องราวความรักเก่าๆในอดีต คุณจบแล้ว คุณไม่เอาแล้ว เออ กับคนที่เคยทำให้คุณเจ็บเนี่ย คุณไม่เอา คุณไม่อยากกลับไปอยู่ตรงนั้นอีก คุณเหนื่อย ในขณะที่เขาเนี่ย อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะคะ เขาอยากจะมาง้อคุณ อยากมาขอคืนดีกับคุณ แล้วเขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น เขาอยากจะคบหากับคุณแบบ แบบเปิดเผย แบบมีสถานะแบบชัดเจน คราวเนี้ยเขามาดีเลยนะคะ เขาตั้งใจจะอยู่กับคุณด้วยอ่ะ เขาอยากจะอยู่กับคุณตลอดไป คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เขาไม่อยากจะปล่อยมือกับคุณอีกแล้วอ่ะ เขาไม่อยากจบกับคุณอีกแล้ว คนคนนี้เหมือนเขาไปตื่นรู้มานะ เหมือนคือช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกันไป เงียบใส่กันไป เลิกกันไป เขาก็รู้แล้วล่ะว่าความรักที่ดีที่สุดก็คือคุณ คุณคือคนที่มีค่าต่อใจเขามากนะคะ คุณเป็นคนที่เขารัก เขาจะทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณ เขารู้ว่าคุณเจ็บ มี มีแผลในใจ เขาจะกลับมาชดเชย เขาจะเข้าหาคุณแบบดีๆ เอาใจใส่ จะฟังคุณ จะดูแลคุณ เขารู้สึกว่าเขาหลงเสน่ห์คุณมาก แล้วเขาก็รู้ว่ามันไม่ง่ายเลย ที่จะกลับเข้ามา คุณมีกำแพงกับเขาแล้วอ่ะ คุณปกป้องตัวเองเต็มที่แล้วนะคะ ส่วนในกรณีคนโสดนะคะ ที่ไม่มีอดีตกับใครเลย หรือมีแล้วไม่อยากเอาคนเก่า ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะ ได้พบกับคนที่มาทำให้คุณน่ะมีความสุข มาเติมเต็มให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ แล้วเขาก็แบบ เขาเห็นคุณแล้วเขาจะมี passion มากเลยอะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับเขามาก คนคนนี้จะค่อยๆค่อยๆเข้ามาจีบคุณนะคะ จะเข้ามาพูดดีกับคุณ ค่อยๆทักมาหาคุณนะคะ เขา เขาอาจจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณ คือตามส่องดูชีวิตคุณในโลกโซเชียลเนี่ย แล้วเขาชื่นชอบ เขาชอบมาก เขาหลงใหลคุณมากจริงๆนะ แล้วเขาอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าคุณน่ะน่าจะมีปมเกี่ยวกับเรื่องความรัก น่าจะเจ็บมาแหละ แต่เขาเนี่ยแหละ คิดว่าเขาจะเป็นคนที่รักษาแผลใจให้กับคุณ เขาจะทำให้คุณเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้รักจริงนะ รักจริงมากๆด้วยแหละ เขารู้ว่ามันจะต้องมีอุปสรรคมากมาย กว่าคุณจะแบบเปิดใจให้กับเขาอะ เขารู้ว่าคุณมีกำแพงใจ แต่เขาก็ไม่ ไม่ ไม่ยอมแพ้นะ เขาจะค่อยๆเข้ามาหาคุณนะคะ ค่อยๆจีบคุณ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ เขาไม่รีบ เขารอได้นะคะ เขา เขารักคุณจริงๆ ก็เนี่ยแหละค่ะ แรนดอมของคนโสดใน อี พี นี้ดีจังเลยอะ เปิดใจเลยนะคะ หมอเชียร์ ถ้าจะมีคนดีๆเข้ามาแล้วอะ จัดเลยนะคะ จัดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวหมอแถมให้นะคะ ลักษณะของเขาอะ เป็น เป็นคนยังไงนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย อันนี้เฉพาะเคสของคนที่ต้องการคนใหม่นะ ไม่เอาคนเก่านะคะ หรือคนที่แบบไม่เคยมีอดีตเลย แล้วคู่ของคุณที่จะเข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนยังไง มีลักษณะยังไงนะคะ ว้าว แปดเหรียญ ว้าว King of Cups สวินถ้วย ขออีกสองใบ อู้ The World อ่ะ ใบสุดท้าย The Moon ลักษณะของเขานะคะ เขาอะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว เซนซิทีฟ เป็นคนที่มีหัว ครีเอท นะคะ เป็น เป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นคนที่ขยันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบถ้าทำอะไรแล้ว ถ้าลงมือทำอะไรแล้วอะ ก็จะตั้งใจทำมันจนกว่าจะสำเร็จ นะคะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นคนที่คิดมากพอสมควรนะคะ เป็นคนที่ที่ชัดเจนด้วยอะ รักใครชอบใครก็จะก็จะจริงจังชัดเจนอะ จะจะแสดงออกให้ให้รู้เลยทีเดียว แล้วในช่วงชีวิตหนึ่งของเขาอะ น่าจะมีปัญหา จะเป็นปัญหาใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาที่เขาต้องเจออะ อาจจะงานเงินหรือความรักก็ได้ มันทำให้เขาต้องต้องหยุดนิ่งอะ ทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงเวลานั้น เขาเสียใจแล้วเขาก็เจ็บปวดมากนะคะ ที่มันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนั้น แต่เขาก็ตั้งรับได้นะคะ เขาก็ผ่านมันมาได้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นคู่คู่แท้ของคุณจากอดีตชาติเลยด้วย ไพ่ออกมายืนยันนะคะ ว่าเป็นคนเก่านะคะ เป็นคนเก่า เป็นคนที่เราเคยรู้สึกผูกพันมาด้วย หาก หากคุณไม่ได้มีใคร ก็คือเป็นคู่แท้ของคุณน่ะ เป็นคู่แท้พรหมลิขิตที่ตามกันมาหลายภพชาติ เป็นคู่กันแล้วที่เจอกันแล้วรู้จะรู้สึกดีต่อกันนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีใครบางคนที่คุณเคยรู้สึกดีกับเขา แล้วเขาก็เคยรู้สึกดีกับคุณนะคะ ในอดีต แต่อาจจะเป็นแค่เพื่อนกัน หรือเป็นคนรู้จักกัน คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคู่ของคุณนะคะ จะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยนะคะ เป็นคนที่คุณรู้จัก เขาแอบส่อง ตามส่องตามดูคุณมานานแล้วอะเขาคนคนนี้เป็นคนที่ชอบแต่งตัว ชอบทำตัวเองให้ดูดีอะ เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเขาต้องเนี๊ยบ มีสไตล์เป็นของตัวเอง เขาอะก็เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกัน เจ็บจบ แต่เขาคิดว่าไม่เป็นไร มันเริ่มต้นใหม่ได้ คนคนนี้จะไม่ไม่เคยท้อกับกับความรักอะ เขาคิดว่าเดี๋ยวความรักที่ที่ดีกว่าก็มา มาถึงเขาแน่นอน เขาไม่เคยรู้สึกว่าความเจ็บปวดหรือการเลิกลากันจะทำให้เขาหยุดเรื่องความรัก หรือไม่เชื่อในรักแท้ ไม่ไม่ คนคนนี้อะเชื่อว่าเขามีคู่ของเขา เขามีคนที่เป็นรักแท้ เขารู้ว่ามันมีอยู่จริง เขาเชื่อแบบนั้นนะคะ เมื่อเจอคุณน่ะ เขาจะตกหลุมรักคุณทันทีเลยอะ เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรเหมือนเขาหลายๆอย่าง คุณดึงดูดเขามากเลย เขามองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ และเขาจะเข้าหาแบบ แบบจริงจังอะ ถึงตัวเขาจะเป็นคนที่แบบบางครั้งดูเหมือนจะเจ้าชู้ แต่ไม่เลย จริงๆเขาเป็นคนที่อบอุ่น แล้วถ้ามีแฟนเขาจะรักและดูแลแฟนอย่างดีนะคะ เขาน่าจะทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วย ต้องติดต่อสื่อสารไปนู่นมานี่ หรืออาจจะ ทำงานที่เกี่ยวกับติดต่อระหว่างประเทศก็เป็นได้นะคะ หรือเกี่ยวกับการขนส่ง หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยงามนะ คนคนนี้ทำได้หมด ขายของก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็เป็นได้ คนคนนี้กับคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างวัฒนธรรมกับเราเลย หรือถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะอยู่คนละภาคนะคะ หรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้เก่ง เก่งมาก ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกทุกอย่างครบ ครบเครื่องในตัวเขา เขาเป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงในแวดวงของเขาด้วยนะ เป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ทีเดียวแหละ รักใครก็รักจริง รักแล้วก็อยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ เขาคิดว่าเมื่อเจอคุณแล้วอ่ะ เขาก็จะจบที่คุณนั่นแหละ ไม่อยากจะปล่อยคุณไปไหนอีกแล้วอ่ะ เขารู้สึกคุ้นเคยกับคุณน่ะ เขารู้สึกถูกชะตากับคุณ เพิ่งพบเจอกันก็รู้สึกเหมือน เหมือนเราคุ้นเคยกันมานาน เขาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมาก ถึงขั้นบางทีเอาไปนอนฝันถึงเลยนะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เขา เขาจะทำให้คุณมีแต่ความสบายใจ ไอ้ ไอ้ประเภทความรักประเภทที่แบบทำให้คุณวิตกจริต กลุ้มใจ ว้าวุ่น ไม่มีความสุข ไม่ชัดเจน คนคนนี้จะไม่ทำ คนคนนี้เขาชัดเจนตั้งแต่แรก เห็น ตั้งแต่แรกที่พบเจอคุณแล้ว เขามั่นใจแล้วล่ะ ว่าเนี่ยคือคนที่ใช่ เซนส์เขาบอกว่าคุณคือ คือคู่ของเขา เขาคิดว่าเนี่ยแหละมันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะ ที่เขาได้มาเจอคุณ มันต้องเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตแน่ๆ ที่ทำให้เราสองคนมาเจอเจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ